สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับเราก็มาพูดคุยกันในเรื่องของหน่วยที่5แล้วนะครับหน่วยที่5เราก็คือหน่วยที่ว่าด้วยเรื่องของทฤษฎีการออกแบบระบบแล้วก็การพัฒนาระบบนะครับ สำหรับห kind of ัวข้อย่อยนะครับที่จะพูด like ถ yep. oh, ึงกันวันนี้นะครับมีอยู่4หัวข้อย่อยด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยหัวข้อแรกนะครับเป็นเรื่องของความหมายของระบบและวิธีวิเคราะห์ระบบนะครับในหัวข้อที่2นะครับเป็นเรื่องของลักษณะของระบบนะครับและหัวข้อที่3ครับเป็นเรื่องของการจัดระบบตามวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็หัวข้อที่4ครับเรื่องสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ระบบในเรื่องของความหมายของระบบนะครับถ้าพูดถึงระบบเนี่ย หลายคนก็คงจะนึกถึงระบบที่เป็นที่นิยมกันหรือว่าที่ได้ยินกันบ่อยๆอย่างเช่นระบบสุริยะจักราวาลนะครับระบบการย่อยอาหารนะครับระบบเรื่องของการสังเคราะห์แสงอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ระบบต่างๆเหล่านั้นเนี่ยถือว่าเป็นระบบทางธรรมชาตินะครับส่วนในระบบที่เราจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นระบบที่ว่าด้วยเรื่องของระบบที่ มนุษย์เราคิดสร้างสารรค์ขึ้นนะครับระบบทางเทคโนโลยีการศึกษานะครับซึ่งเป็นระบบที่มนุษย์เราเนี่ยนะครับสร้างสารรค์ขึ้นแล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ <S <S ดังนั้นนะครับเราจึงควรที่จะพิจารณาก่อนว่าระบบในที่นี้เนี่ยมีความหมายว่ายอย่างไรกันแน่ในความหมายของระบบนะครับระบบนั้นเนี่ยมีความหมายถึงสิ่งต่างๆที่มารวมกันนะครับมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงต่อกันแล้วก็ทําให้เกิดขึ้นเป็น สิ่งที่เป็นระบบใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับระบบนั้นเกิดขึ้นเองโดยตัวเองไม่ได้นะครับอย่างเช่นการทํางานของร่างกายมนุษย์นะครับร่างกายมนุษย์เนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยระบบของการหายใจระบบของการย่อยอาหารนะครับระบบเรื่องของออทางเดินโลหิตอะไรก็แล้วแต่นะครับทั้งหมดแล้วก็จะรวมตัวกันเป็นระบบนะครับซึ่งมีความสัมพันธ์กันที่จะทําให้ชีวิตมนุษย์นั้นดําเนินต่อไปได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในเรื่องของระบบเนี่ยนะครับจะต้องมีความ อ่าสัมพันธ์มีปฏิสัมพันธ์ต่อกันนะครับนะแล้วก็เป็นสิ่งต่างๆเนี่ยครับที่ที่มนุษย์เนี่ยออกแบบขึ้นมานะครับแล้วก็กําหนดขึ้นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กันนะครับแล้วสิ่งเหล่านั้นก็จะมารวมกันเพื่อที่จะให้สามารถดําเนินงานแล้วก็บรรลุไปได้ตามจุดมุ่งหมายที่วางไว้นะครับเช่นอ่ถ้าเป็นระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นก็อย่างเช่นระบบของเครื่องยนต์กลไกนะครับระบบของการจราจรนะครับระบบของอ่าเส้นทางการเดินทางอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะเป็นระบบที่ มีความเชื่อมโยงต่อเนื่องสัมพันธ์กันนะครับในส่วนความหมายของระบบในทางเทคโนโลยีการศึกษานะครับก็คือการรวบรวมเอาส่วนประกอบต่างๆนะครับที่มีความสัมพันธ์นะครับกันภายในตัวระบบนั้นนะครับโดยส่วนประกอบต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของทางการศึกษานะครับที่จะมาเกี่ยวข้องเชื่อมโยงไปสู่การทํางานของอีกระบบหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเพื่อให้การดําเนินงานนั้นบรรลุตามจุดมุ่งหมายที่กําหนดเอาไว้ ในหัวข้อต่อมาเนี่ยนะครับเราจะพูดถึงเรื่องของลักษณะของระบบนะครับในลักษณะของระบบเนี่ยเราก็จะดูกันที่ว่าจุดมุ่งหมายของระบบนั้นนะครับถูกกระทําให้เป็นจริงได้ด้วยความสัมพันธ์ขององค์ประกอบต่างๆนะครับที่มันประกอบกันขึ้นเป็นระบบนะครับเพื่อให้ได้ผลิตผลออกมานะครับดังนั้นเนี่ยน,นะครับเราก็ควรจะต้องมีการตั้งจุดมุ่งหมายของตัวระบบเอาไว้ว่าระบบนั้นเมื่อเราตั้งขึ้นแล้วจะมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้เกิดอะไรขึ้นเพื่อจะทําอะไรนะครับแล้วบรรลุจุดมุ่งหมายนั้นได้อย่างไร จุดมุ่งหมายหรือวัตถุประสงค์นะครับจะเป็นตัวกําหนดกระบวนการนะครับและแน่นอนครับกระบวนการก็จะเป็นตัวกําหนดองค์ประกอบต่างๆนะครับรวมกันขึ้นเป็นระบบนั่นเองครับระบบหนึ่งๆนะครับก็จะมีย่อมจะมีจุดมุ่งหมายนะครับของตัวมันเองนะครับแล้วก็มีสิ่งต่างๆที่จะป้อนเข้าไปสู่ระบบนะครับตัวป้อนนั้นก็จะเรียกว่าเป็น Data นะครับแล้วก็มีทรัพยากรหรือว่า Resources นะครับที่จะเข้ามาสู่การทํางานของระบบนะครับภายใต้การควบคุมของระบบที่ใหญ่กว่า สวนระบบที่ใหญ่ที่สุดหรือว่าระบบที่ใหญ่กว่าเนี่ยเราเรียกว่าอภิระบบและในกรณีที่จะต้องให้เกิดความอยู่รอดของตัวระบบใดระบบหนึ่งนะครับตัวระบบย่อยๆนั้นเนี่ยจะต้องมีการผลิตผลนะครับมีผลิตผลออกมาและผลิตผลนั้นจะต้องสอดคล้องกับความต้องการของตัวระบบใหญ่หรือว่าตัวอภิระบบด้วยนะครับจากความหมายนะครับที่เราได้ทราบนะครับว่า ระบบนั้นมีความหมายว่าอย่างไรแล้วเนี่ยครับเราก็จะมาดูกันที่เรื่องขององค์ประกอบนะครับว่าการที่ระบบนั้นจะทํางานได้นั้นจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับสิ่งที่สําคัญเลยครับจะต้องมีส่วนประกอบที่เป็นตัวส่วนที่เรียกว่าตัวป้อนเข้าหรือว่าข้อมูลนะครับตัวป้อนเข้าหรือว่าข้อมูลนั่นเองนะครับจะไปทําหน้าที่นะครับให้เกิดการสัมพันธ์กันและในกระบวนการที่เกิดการสัมพันธ์กันนะั้นเราเรียกว่ากระบวนการนะครับเพราะนั้นเราได้ตัวที่1คือข้อมูลนะครับตัวที่2คือกระบวนการนะครับ และการดําเนินการกระบวนการต่างๆนั้นเนี่ยก็จะต้องนําไปสู่ผลสุดท้ายคือจะต้องได้ผลลัพธ์นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้จากองค์ประกอบของระบบก็จะต้องมีข้อมูลมีกระบวนการแล้วก็มีผลลัพธ์ทีนี้เรามาดูอีกคำหนึ่งบ้างครับคำที่ว่าด้วยเรื่องของวิธีระบบหรือวิถีระบบนะครับซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งสองคำนะครับจะใช้วิธีระบบก็ได้วิถีระบบก็ได้นะครับในความหมายของวิธีระบบนะครับวิธีระบบก็คือเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับที่มีการกําหนดปัญหา สมมติฐานนะครับการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับแล้วก็การดําเนินการทดลองนะครับนำไปสู่การสรุปผลที่เหมาะสมนะครับเพื่อการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับถ้าผลสรุปที่มันออกมาหรือว่าผลลัพธ์ที่ออกมาแล้วเนี่ยนะครับมันยังเป็นสิ่งที่คาดว่าจะได้ผลดีนะครับเราก็จะนําไปทดลองใช้นะครับแต่ถ้ามันยังไม่สามารถนําไปสู่การแก้ปัญหาได้ก็จะนําสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับมาทดลองแล้วก็มาสังเกตใหม่จนกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง ทีนี้เรามาดูเรื่องของการจัดระบบตามวิธีทางวิทยาศาสตร์นะครับหรือว่าเป็นระบบทางการเรียนการสอนบ้างนะครับตามปกติแล้วนะครับเรื่องของการจัดระบบการเรียนการสอนนั้นจะมีความหมายใน2ประการด้วยกันนะครับซึ่งสามารถที่จะนําไปสู่การวางแผนการสอนแล้วก็การนําแผนนั้นไปใช้นะครับความหมายที่1ครับเป็นเรื่องของความหมายที่ว่าด้วยเรื่องของเกี่ยวกับกระบวนการเรียนการสอนนะครับ ที่มีการจัดให้ผู้สอนแล้วก็ผู้เรียนนั้นมีปฏิสัมพันธ์กันนะครับโดยที่จุดมุ่งหมายสําคัญนะครับของปฏิสัมพันธ์นั้นก็คือการเอื้ออํานวยนะครับให้ผู้เรียนนั้นเกิดการเรียนรู้ได้ดีที่สุดสําหรับความหมายที่2นะครับเป็นความหมายที่ว่าด้วยเรื่องของวิธีการเฉพาะในการออกแบบระบบการสอนนะครับซึ่งในการออกแบบระบบการสอนนั้นนะครับจะประกอบไปด้วยวิธีการที่เป็นระบบในการออกแบบการวางแผนการนําไปใช้ และการประเมินกระบวนการนะครับโดยรวมของการสอนนั้นนะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางนะครับสู่ความสําเร็จตามจุดมุ่งหมายเฉพาะที่เราวางเอาไว้ครับหัวข้อต่อไปนะครับเราจะพูดถึงเรื่องของการวิเคราะห์ระบบนะครับเป็นหัวข้อย่อยอีกหัวข้อหนึ่งนะครับสำหรับการวิเคราะห์ระบบนั้นเนี่ยนะครับก็คือการนําเอาวิธีการทางวิทยาศาสตร์มาพยายามศึกษาถึงความสัมพันธ์ระหว่างองค์ประกอบต่างๆนะครับภายในตัวระบบนั้น สำหรับวัตถุประสงค์ของการใช้วิธีวิเคราะห์ระบบนั้นนะครับก็เพื่อที่จะเลือกทางปฏิบัติที่ดีที่สุดนะครับให้ได้ผลมากที่สุดแล้วก็เป็นการประหยัดที่สุดนะครับเพราะถือว่าการทํางานนั้นให้บรรลุวัตถุประสงค์นั้นเนี่ยนะครับเราก็อาจจะมีวิธีการที่หลากหลายวิธีนะครับจึงจําเป็นที่จะต้องพยายามเลือกวิธีที่ประหยัดแล้วก็ได้ผลตามเป้าหมายมากที่สุด ในการเลือกนะครับก็ถือว่าเป็นการวิเคราะห์ระบบได้อย่างหนึ่งเช่นกันนะครับส่วนที่ว่าจะวิเคราะห์อย่างไรนั้นนะครับก็ย่อมมีวิธีการที่แตกต่างกันไปตามแต่สถานการณ์ครับเอาละครับเรามาถึงขั้นที่สําคัญนะครับก็คือเราจะมาเรียนรู้เรื่องของขั้นตอนของการวิเคราะห์ระบบนะครับในขั้นตอนของการวิเคราะห์ระบบนะครับ ในขั้นที่1นนะครับเราจะต้องรวบรวมสิ่งที่เป็นปัญหานะครับในการวิเคราะห์ระบบเนี่ยเราจะต้องศึกษาอย่างละเอียดเลยนะครับว่ามีปัญหาใดๆบ้างที่จะทําให้เราไม่สามารถที่จะบรรลุถึงจุดมุ่งหมายที่เราตั้งเอาไว้ได้มาถึงในขั้นที่2ครับขั้นที่2เมื่อเราทราบปัญหาแล้วนะครับว่ามีปัญหาอะไรบ้างแล้วเราจะต้องกําหนดความมุ่งหมายของการแก้ปัญหาลงไปนะครับเมื่อปัญหาที่เรารวบรวมมาเนี่ยมันมีมากมายนะครับเพราะฉะนั้นต้องกําหนดให้แน่ชัดลงไปว่าในการแก้ปัญหาครั้งนี้เนี่ย เราต้องการที่จะแก้ปัญหาอะไรบ้างเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ทุกๆปัญหาได้ทั้งหมดนะครับหรือว่าแก้ปัญหาหนึ่งก็อาจจะเกิดปัญหาอื่นๆตามมาดังนั้นแล้วนะครับเราก็จะต้องกําหนดให้แน่ชัดลงไปว่าเราจะแก้ปัญหาในเรื่องใดในขั้นที่3มนะครับเป็นขั้นของการศึกษาข้อจํากัดทางทรัพยากรนะครับหลังจากที่เราทราบความมุ่งหมายของปัญหาแล้วนะครับ เราก็จะต้องมาพิจารณาแยกแยะระบบต่างๆเนี่ยให้เป็นส่วนๆนะครับแล้วก็ระบุหน้าที่ของส่วนต่างๆนะครับหลังจากนั้นก็ต้องพยายามหาทรัพยากรนะครับที่จะนํามาใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์แล้วก็สิ่งแวดล้อมในการแก้ปัญหานั้นๆ,ๆส่วนในขั้นที่4นะครับเราก็จะมาพิจารณาเลือกแนวทางแก้ปัญหานะครับในปัญหาหนึ่งๆนั้นเนี่ยนะครับเราก็อาจจะมีวิธีการแก้ปัญหาเดียวกันเนี่ยได้หลายวิธีนะครับแต่ว่าเราควรที่จะหานวัตกรรมมาแก้ไขปัญหานะครับ ควรที่จะเสนอวิธีการแก้ปัญหาที่หลากหลายนะครับเพื่อที่จะเลือกวิธีที่ดีที่สุดมาถึงในขั้นที่5ก็จะเป็นขั้นของการพิจารณาว่าแนวทางแก้ไขปัญหาแนวทางไหนนั้นจะปฏิบัติได้จริงนะครับเพราะว่าเมื่อเรามีทางเลือกในการแก้ปัญหาหลากหลายแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องมีมาพิจารณานะครับว่าการแก้ปัญหาแต่ละวิธีนั้นนะครับมีข้อดีข้อเสียต่างกันอย่างไรบ้างนะครับเช่นบางวิธีนั้นอาจจะค่าใช้จ่ายสูงนะครับใช้ได้ดีแต่ค่าใช้จ่ายสูง หรือบางวิธีนั้นนะครับอาจจะใช้ได้ดีแต่ว่าไม่สามารถหาทรัพยากรในท้องถิ่นได้นะครับเพราะนั้นเราจึงจะต้องมีการเลือกเอาวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดแล้วก็ถือว่าเหมาะสมที่สุดที่จะนําไปใช้ในสถานการณ์ตามความเป็นจริงมากที่สุดในขั้นที่6กนะครับก็เป็นขั้นของการเตรียมทดลองปฏิบัติการกับกลุ่มย่อยขั้นนี้จะเป็นขั้นการทดลองนะครับเมื่อเราเลือกวิธีการที่จะแก้ปัญหาได้แล้วนะครับเราก็จะต้องเตรียมวัสดุแล้วก็วิธีการนั้นเนี่ยเอาไปทดลองกับกลุ่ม นะครับหรือว่าสถานการณ์ที่เป็นสถานการณ์ตัวอย่างนะครับมาถึงขั้นที่7ครับขั้นนี้ถือว่าสําคัญมากนะครับถือว่าเป็นการทดลองปฏิบัติการกับกลุ่มย่อยนะครับเป็นการนําเอาวิธีการที่จะใช้แก้ปัญหาเนี่ยนะครับไปทดลองกับปัญหาจริงๆที่เกิดกับกลุ่มย่อยนะครับหรือว่าสถานการณ์ตัวอย่างนะครับเพื่อที่จะทดลองดูว่าการแก้ปัญหานั้นจะได้ผลมากน้อยเพียงใดนะครับซึ่งถือว่าเป็นขั้นตอนที่สําคัญที่สุด แล้วก็ถือว่าเป็นหัวใจของการวิเคราะห์ระบบเลยทีเดียวครับมาถึงในขั้นที่8นะครับขั้นที่8เป็นขั้นของการประเมินผลการทดลองแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขนะครับเพื่อที่จะนําไปใช้กับกลุ่มประชากรนะครับเมื่อเราได้ทําการทดลองนะครับแล้วก็แก้ไขจนเป็นที่พอใจแล้วนะครับเราก็จะนําวิธีการนั้นนะครับไปใช้กับกลุ่มประชากรจริงที่เราต้องการที่จะแก้ปัญหาครับมาถึงอีกหัวข้อย่อยหนึ่งนะครับเป็นหัวข้อที่ชื่อว่าการวิเคราะห์ระบบ System Analysis นะครับในเรื่องของการวิเคราะห์ระบบก็ถือว่าเป็นการนำเอาวิธีวิทยาศาสตร์ Scientific Method นะครับเข้ามาประยุกต์ใช้นะครับโดยพิจารณาถึงความสัมพันธ์ต่างๆขององค์ประกอบทั้งหลายภายในระบบนะครับเพื่อที่จะตรวจสอบโครงสร้างแล้วก็ขั้นตอนในการดำเนินงานของระบบให้เห็นอย่างเด่นชัดนะครับเพื่อที่จะเกิดประโยชน์ต่อการนำไปเป็นหลักการในการปฏิบัติจริงๆครับ ปัจจุบันนะครับวิธีการวิเคราะห์ระบบเนี่ยนะครับถือว่าได้รับความนิยมนะครับในการนําไปใช้ในสาขาวิชาการต่างๆอย่างกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าจากการศึกษาทดลองแล้วพบว่าวิธีการเนี้ยเป็นเป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ให้ประสิทธิผลอย่างคุ้มค่าแล้วก็ประหยัดกว่าวิธีการอื่นๆครับในทางการศึกษาแล้วก็การเรียนการสอนนะครับก็ได้มีการนําเอาหลักการวิเคราะห์ระบบมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนเช่นเดียวกันครับ you <music>